สวัสดีครับ กลับมา กลับมาพบกัน ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี ซี Sensor ก็คือ Smart ชุดนี้ก็คือชุด Smart Hydroponic นะครับ เป็นชุดวัดค่าปุ๋ยในน้ำครับ ก็คือผสมปุ๋ย AB ในน้ำเพื่อให้ กับผักของเรานะครับ มาดูชุด control มีอะไรบ้างครับ ชุด control ก็จะมี มาดูหน้าตาก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น อันนี้ก็จะโชว์สถานะของ ปั๊มโดส ก็คือปั๊มโดสตัวนี้ก็จะดูด ปุ๋ย A ตัวนี้ก็จะดูดปุ๋ย B นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปรับ speed แต่ผมแก้ไปแล้วนะครับ ให้มัน speed เท่ากันก็คือ ตัวเลขนี่จะโชว์เฉย แต่ก็จะ หมุนเพื่อจะปิด ไม่ให้มันทำงานได้ครับ แต่พอเปิดขึ้นมาก็ มันก็จะหมุนเท่ากันครับ ทาง A และ B ตัวนี้จะเป็นปุ่ม reset ครับ พอ สับไป สับไปก็จะเป็นการ reset ไม่ชัด อ่า พอเปิด สวิตช์มันก็จะ reboot ระบบ พอ reboot เสร็จแล้ว ก็จะทำงานเป็นอัตโนมัติ ในระบบ ออนไลน์นะครับ มาดูด้านในกัน เอาสาย นี่ออกก่อน ด้านในก็จะมี power supply ครับ power supply ก็เป็นตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ก็เบรกเกอร์ธรรมดาปกติ ตัวนี้จะเป็น step down ครับ ก็คือ พอไฟ สิบสอง โวลต์มาเข้ามา Input แล้วก็จะทำการแปลงไฟโดยปรับ วี อาร์ ตัวนี้ลงให้เหลือ ห้า โวลต์ครับ เสร็จแล้ว ก็จะมาเลี้ยงบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ครับ คือตัวนี้ นี่ อี เอส พี สามสิบสอง ส่วน ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นบอร์ดได ไดมอเตอร์ครับ ที่เป็น MOSFET ครับ สี่ Channel มองใกล้ๆ สอง Channel นี้ก็จะต่อกับ ปั๊มโดสครับ สองตัวนี้ก็คือเป็นมอเตอร์ AB ส่วนตัวนี้ก็จะต่อกับพัดลมครับ พัดลมตัวนี้ก็จะทำงานเป่า ซี พี ยู ครับ ก็คือ เขียนโค้ดไว้ก็คือถ้า ซี พี ยู มันร้อนมันก็จะทำงาน ถ้ามัน เย็นลงพัดลมก็จะหยุดหมุนอัตโนมัติ ส่วน Channel นี้ผมจะต่อไว้กับ ปั๊ม เรียกปั๊มตีน้ำครับ ตัวนี้ก็จะเวลา ผสมปุ๋ยมันก็จะสลับกับปั๊มกวนน้ำก็คือจะกวนน้ำไปด้วย แล้วก็ผสมปุ๋ยไปด้วยพร้อมกัน ส่วนข้างล่างจะเป็นโมดูล นี่ครับตัวนี้ ข้างล่างจะเป็นโมดูลสำหรับของเซนเซอร์ อี ซี ตัวนี้ครับ เซนเซอร์ อี ซี ก็ใช้ตัวนี้ ในไทยมีขายครับ ส่วนแอปพลิเคชันก็ ใช้แอป Blynk ครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบาย เรามาดูโหมด auto นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ขวดน้ำสองขวดนี้แทนปุ๋ย AB นะครับ ที่จริงก็จะเป็นสองขวดนี้ พอดีมันเหลือน้อยครับ เอาไว้ เอาไว้ test ก็เลยจำลองใช้ขวดใส่น้ำเปล่า จำลองเป็นปุ๋ย AB นะครับ ส่วนเซนเซอร์ก็จะตอนนี้จุ่มปุ๋ยน้ำปุ๋ย พอดีผมเทลงไปแล้ว ค่ามันเลยขึ้นมา ประมาณประมาณ หนึ่งจุดสาม ครับ คราวนี้โหมด auto ดู ดูที่มือถือนะครับ ตอนนี้ที่มือถือก็จะมีค่าที่ setting คือ ศูนย์จุดสอง ค่า อี ซี ที่อยู่ในน้ำมันสูง มันก็ปั๊มก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้ามาดู ถ้าผม set setting ตรงนี้ ที่มือถือผมเซต ถ้าเซตสักสิบห้า สิบห้าก็คือ หนึ่งจุดห้า ครับ มันต้อง มันก็จะสูงกว่า หนึ่งจุดสอง ปั๊มก็จะทำงานเห็นไหมครับ มาดูปั๊ม ปั๊มทำงานแล้วครับ ปั๊มทำงานตรงนี้ speed จริงผมล็อกไว้แล้วครับ มันโชว์ตัวเลขเฉยๆ สามารถปรับขึ้นลงได้ แต่ว่าไม่มีผลอะไรครับ จะมีผลก็แค่หมุน off ก็คือสามารถ สามารถหยุดมอเตอร์ไม่ให้หมุนได้ครับ แบบนี้ครับ พอหมุนขึ้นไปมันก็จะทำงานเหมือนเดิม รอแป๊บหนึ่งอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะทำงานเหมือนเดิม น้ำก็จะถูกดูดจากขวดปุ๋ย เอ บี นะครับ ดูดมา มาเข้าถังผสมนะครับ ถังผสมมาดูตรงนี้ครับว่าน้ำหยดเท่าๆกันไหม อันนี้มีพี่ท่านหนึ่งถามว่าน้ำหยดเท่ากันไหม ก็ดูจากดูก็ใกล้เคียงครับ คิดว่าไม่น่ามีผลอะไรมาก แล้ว แล้วในนี้ก็จะมีปั๊มสำหรับกวนน้ำนะครับ มันก็จะกวนไปด้วยครับ พร้อมๆกับผสมปุ๋ย ส่วน ส่วนโหมด manual นะครับ เอามาดูที่มือถือ กด manual manual ก็จะทำงาน แบบ แบบ manual ก็คือเราอยาก จะผสมปุ๋ยตอนไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง run เป็น auto สมมุติว่า ปุ๋ยมันดูดช้า แล้วก็มาเลือกโหมด manual ในมือถือ มันก็จะดูดปุ๋ยขึ้นมาทันที ดูดปุ๋ยขึ้นมาแล้วก็จะหยุด แป๊บหนึ่ง เพื่อให้ ปั๊มกวนน้ำทำงานครับ ทำงานสลับกันไปเหมือนกัน อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะหยุดแป๊บหนึ่ง แล้วปั๊มกวนน้ำในถังก็จะกวนแล้วก็หยุดแล้วก็สลับกันครับ เดี๋ยวผมลองกดกลับมาปุ่มออโต้ อันนี้ผมแก้ตรงนี้ให้มัน ต่ำลง เดี๋ยวผม สักเก้านะครับ เก้าก็คือ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า มันน้อยกว่า มันก็จะหยุดทำงานครับ หน้าจอก็จะออฟ แบบนี้ครับ ส่วนพัดลม ซี พี ยู มันก็จะทำงานครับ เสียงอันนี้เป็นเสียงพัดลมที่เป่า ซี พี ยู คือถ้า มันน้อยกว่า ผมตั้งไว้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งไว้เท่าไหร่ครับ ผมตั้งไว้ต่ำกว่า หกสิบ ให้มันทำงาน มาดูหน้า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูหน้า หน้าที่สองนะครับ ตอนนี้ ค่า อี ซี มันสูงกว่า ค่า setting ปรับไป สิบห้า เหมือนเดิม จริงๆมันกดบวกลบได้นะครับ แต่เรา พิมพ์เอาก็ได้ ปั๊มทำงานแล้วมาดูหน้านี้ มันก็จะโชว์ แบบนี้ครับ โชว์ speed ปั๊ม A ปั๊ม B ทำงาน นะครับเนี่ย สถานะ แอล อี ดี ก็จะติด แบบนี้ครับ แต่ถ้าเรา สมมติว่าค่า อี ซี มันสูงขึ้นสูงกว่าตัวเนี้ย ทีนี้ก็สมมุติ พอ มันสูงไปแล้ว ปั๊มก็จะหยุดทำงานครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ สนใจหรือ อยากสอบถามก็ ทักมาคุยในไลน์ได้ครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ